ห่วย ได้หยังละคู่บ่ามือเนี่ย
ต้มหางหมูแหล้ว
ต้มหางหมู
แม่น
แต่นี่ไผ
แนะนำตัวด้วยคือหยังก็
สมาชิกใหม่ซื้อหยังก่อนเหรอ
แม่น
บอสคนหล่อ
อันใดก็ซิก
บอกคนรอครับ
บอสคนหล่อ
แม่น
บอสคนหล่อยังโสดยังโสดแม่นบ่บอส
ครับ
สูตรบอสสูตรอยู่
เนี่ย
โสดครับ
โสด โสดสนิทเลยแต่ว่าธรรมดานะคนรอเนาะอยากเลือกแน่หน่อย
เออ คนรอก็ต้อง แม่นแม่น
อืม อ่ะ มีอย่างแน่มื้อเนี่ยวัตถุดิบ
เดี๋ยว นี่หอมตัวข้างนี้เป็นหยัง
หอม
หอม
แม่น
มีหอม
เดี๋ยวจะให้บอสคนรอปรุงสู่กินได้มื้อนะ
บอสคนรอสิปรุง
แม่น
เอาลองเบิ่ง อ่ะ อันนี้บอสคนรอครับ สมาชิกใหม่แบบเข่งๆ เดี๋ยวบอสคนรอเอาหางหมูมาสู้กล้องมึงก่อนนะ หางหมูครับ
หางหมู
หางหมู เน้นหมูอ่ะนะ
เน้นหมู
หมูดิ
บอสคนรอ เป็นบัดดี้กันเลยเลยครับกับเป็นซิกนะเพราะว่าอายุซ้ำกัน
เดี๋ยวคลิปต่อไปมันก็นี่
อืม แล้วมีมีอย่างเนี้ยก็
ฮะ
ใส่อย่างเข้าไปเนี่ย
มีหอมหอมหอมหัวใหญ่แล้วก็ อิหยังก็ล่ะมะเขือเทศ
เกลือเทศ
ข่า
ข่า
ตะไคร้
ค่ะ
ตะไคร้
โอเค
อืม บอดคนรอ จังเป็นจังเข่งเป็นเข่ง แต่ว่าซิกบ่มือนะ
เดี๋ยวอยู่
บออันบอดไหม
บอสซิกบ่คันนี้
บอดนี่ซิกบ่เนี่ย
คนหล่อ
<laughs> เอา
ไม่ต้องอะไรไง เนี่ย
แม่นบอกกูบ่า
เออบางบาง
บ่
อืม
บางๆว่าซั่นกูบ่าบอสคนรอเพิ่นว่า
ว่างใดก็
บางๆ
บางบาง
ให้ซอยบางๆ แต่ว่าซิกแล้วซอยอันบางบ่ได้เด้อ
ต้องทีเด้
ต้องที อืม
<laughs> ฮะ ใครบัด นี่แหละแนวทุบ
สากกะซิก
แม่น
อ่ะ บอดคนรอเราสิ
เอาอันนี้ใส่ก่อน
ปรุงครับมื้อนะใส่หยังไปก่อน อันนี้อิหยัง
หูด
ใบขี้หูด
ใส่เลย
ตะไคร้
ใส่เบิดเลย
ใส่เบิดเลย
เอาทานใช่ปะ
<laughs>
เนาะ
ต่อไป
หางหมู
หางหมู อู้จังเป็นจังวะ นี่ โอ้ยสิได้คู่หูไหมมือนะ หืม
อู้หล่น พอดี
รอรอประมาณจากนาทีบอสบอสคนรอ รอประมาณจากนาทีเขาจะสุก
หาหามสุกครับ
อ่ามันสุก
เออหาสุกกับลูก
เออเดี๋ยวก็หู้เองมันวะ
เออเดี๋ยวก็พูดเอง
ประมาณจากนาทีซิก
หาสุกแล้วก็ลูกเอง
เออโอ้บอสเว่าถือเดี๋ยวเนาะ
อืม
สิบนาที
เออ อ่ะต่อไป
ปรุงแล้วป่ะเนี่ย
ปรุง
เออ
ไผเราผู้ปรุงนะบัดน่ะ
อ๋อบอกคนรอแล้วเนาะเป็นคนปรุงเนาะ
บอสคนรอ
แม่น
ว้ยหน้าตาดีแล้วปรุงเครื่องปรุงก็ต้องแซ่บด้วยสิกว่า
แม่น
อ่ะใส่อย่างลงไปก่อน
ใส่เลย นัว
ชู
นัวเน้นๆ
ชู ใส่ชูก่อนอืม
ชูรส
ชูรสอ่ะ อันนี้ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยนี่บ่แซ่บเลยสันบอสว่า
ใส่ไปเลยใส่เลย
อ่ะ
อันนี้
ต่อไป
นี่ยัง
อย่างนี้
นี่คืออะไร ผงนัวแบบเน้นๆเออนัวแบบรวมมิตรอุ้ยขวนกับบอสคืออยู่ใกล้กันแท้บูล่ะ
นี่นี่
<laughs> เอา
อืม
บอกว่ะ
มานี่บอก ออกบ่ ออกแล้วออกแล้ว
ออกอยู่ออกอยู่อ่ะ ต่อไปน้ำเค็ม เอาโซ่พี่น้องมึงก่อนน้ำเค็มแบบเค็มๆ <laughs> อันนี้เค็มอย่างเดียว
บ่เค็มครับแซ่บดี
<laughs> เอา อืมอันนี้จะสั่นเด้อมือ ซึบเลยดิ
อ่ะเรียบร้อย
อุ้ยเอาให้บอสซิมก่อนตัว
เออเดี๋ยวคนกัน
อืม อุ้ยแต่ว่าต้องใส่เวลาอย่างน้อยเนาะซิกเนาะเพราะว่าให้มันเปื่อยอย่างน้อย
แม่น เอา
หางหมู
บอสซิมึงเนาะ อู้แต่เสียดบ่มือเนี่ย
หืม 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 เป่าก็ต้องสามเทียเด้ เป็นจังได
แซ่บลอย
แซ่บ <laughs> แล้วซิกเป็นจังไดซิมมึงก่อนนะ
ไม่ร้องเนี่ยเดี๋ยวร้องกัน
หืม มีพอครัวมีพอครัวมาเป็นผู้ซอยซิกละ เป่าสามเทียคือจังบอดพร้อมบ่
อืม
เป็นไงฝีมือบอดอ่ะ
แน่นอน
ซิกบ่
พริกแดงอยู่
อ่ะรอมันเปื่อยอย่างน้อยเนาะ
แม่น
ประมาณจากนาที
ยี่สิบไหม
กระจนเปื่อยละเตี้ย
อืมกระจนมันเปื่อยมันสุกแล้วเนาะบอส
ครับ
อืมอ่ะ สุกเรียบร้อยบอกคู่บ่าบันนะ
แม่น
ไฟหมดพอดี
เออ
เอาไฟมาเลยตัวน่ะ
แม่นเอาไฟมาเลย
เอาแต่ว่าบอสไปใส่แล้ว
นี่ไงตาตากันนี่เนี่ย
โอ้ ท่าตัก
อืมเอา
เอาบอสคนรอ
บอสจัดการ
ลองมึงกันน่ะ
อันนี้นี่มัน
อืม
นี่หนักกว่า
หืม
อืมโอ้ยอย่าอย่าดิ้นแหงเด้อบอสเดี๋ยวบ่รอดิเดี๋ยวทรงผมเปลี่ยนทรงเนี่ยเอา
บอ อ
อืมื
ม
มึงแต่เทคนิครถนะ เห็นไหมอืมจังเป็นจังเข่งเป็นเข่งดอกนะ
เรียบร้อย
อุ้ยเงี้ยเงี้ย
หมูไปละ
อ่ะบอสสิซิมมึงก่อนนะ
นี่วะ สิมันนะ
อืม อืม
มันแซ่บปะ
ลองมึง เป่าแน่เหรอ เอา หืม เอาโดนนี่ใส่กินเบิดก่อนดิ เอา เอาเอา เอา เป็นไหน
สุดยอดแบบไม่บอกเลย
รอด
สุดยอดสุดยอดปะ มาบาดนะพักเย็นไว้อีกน้อยก่อนเนาะ
สุดยอดครับ อืม
ตีตอดปากกันนะ ห่วยเรียบร้อย
เย็นเรียบร้อยแล้วดิ
เย็นเรียบร้อย
เย็นเรียบร้อย
กับบ่เย็นปานใดละวะ
เออฮ้อนเนี่ย
เออบอสได้หยัง
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวโอ้ยจะมันคือกันแห้งละบาดเนี่ย
เยี่ยงเนี่ยนะ
เออ แต่ว่าไผก็อันนี้ซิกคู่หู คู่หูไม่ซิกโอ้ยจังเป็นจังเข่งเป็นเข่ง ต้มยำหางหมู
ต้มยำหางหมู
แบบ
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 เข่งเข่ง
เข่งเข่ง
เค็ง
ฮะ แบบเข่งเข่ง
ป้อนคุณป้อนคุณคุณหล่อ
อ่าบอสคนหล่ออันนี้อันนี้ไพ่ก็บอกพี่น้อง เอฟ ซี ไหมก่อน
ป้อนคุณหล่อสวัสดีครับ
บอสคนรอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องไว้น้ำ
ครับ
อืมอันนี้ไพ่
อ่านี่ซิก
<laughs> คันคันบ่เสื้อว่าว่าซิกนี่เฮ็ดจังได แม่นแล้วบัดเนี่ย
แมนละซิก
แล้วบอสบอสซิกบ่
นี่สี่
ซิกบ่
สิ
ซิกแน่อยู่ดิ
อืมเดียอยู่เดียอยู่แกงนี่ซิกเบิด
อ่ะ ใส่เลยจังไดฝากพี่น้องไว้น้ำครับบอสคนรอเข่งเป็นเข่งมือนะ
ใส่เลยบ่ เอา
เคยกินบ่เมนูแบบน่ะ
ไม่เคยกิน
บ่เคยกินเที่ยแรกเลย
ครับ
อ่ะลองมึงเนาะ บรรยากาศมื้อนี้แรงวันพฤหัส
แมน
เดี๋ยวก็เป็นวันหยุดยาวสามมื้อเนาะเดี๋ยวสิเป็นเมนูแบบเค็งๆให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะบอสเนาะ
แมน เมนูแบบเค็งๆ
ครับ
เดี๋ยวฝีมือจากบอสและกับซิกนี่ล่ะเออ
เออ
อันนี้บอสนี่เป็นผู้ปรุงอ่ะบอส
แมน
เฮ็ดอาหารเก่งเด้บอสมักเฮ็ดอาหารเนาะ
ครับ
มึงรู้เพีย <laughs> หางหมู มีมีความเหนียวเนาะ
อืม
เหนียวเป็นหนืดๆนะ
อืม
ก็มาถามว่าต้มใส่เวลาบ่ ก็
ผมว่าไง
ก็บ่ปานไหนก็ประมาณสามสิบนาที
อืม
ขอแค่ไฟถึงแม่นบ่ เป็นไงบอส
ครับครับ
สุดยอดเลย
ครับ
อืม อืม
เดี๋ยวจะว่า
อืม
พริกแดงด้วยเนาะ
อืม สุดสุดสุด
อืม
อืม คักบ่
ครับครับ
เนาะ หากินพ่อกันมา
อืม อืมอันนี้คือเออ
เลย
อืม
ต้มด่วนเดี๋ยว
เนาะ ที่ยาวเลย
โอ้ หางหมูเนาะ
ตัวหางมาไป
เป็นยังต้มยำอ่ะ
อืม
แต่ว่าแหะเว้าอีหลีไว้น้อง ซ้ำบ่
มันใหญ่กว่านั้นอยู่เหรอ
เป็นไปได้ยี่บ่เหรอ แต่ว่าบอสนี่ซ้ำนี่บ่
อืม ง่ายก็ได้บ่
อืม มา
นิ้วนี่
เพีย
หืมหืม
พี่แหละเข้าใจบ้างสิเดี๋ยว
ง่าย
ตอนไปเอาหางหมูเนาะ เฮ้ย หางหมูเลยมาสั่นเฮ้มาสั่นถามไม่ขาดเดี๋ยว
บ่
อืม เฮ้ยหางหมูสิมันเงาเลยมันบนหางหัวมันไม่ขาดว่า จะซ้ำของเจ้าเหรอมาสั่น
เจ็บได้บ่
เจ็บใจบัดเนี่ยพอมาคิดออกอะ
หืม หืม
เห็นไหม
สุดยอด
สุดยอดปะ
ยอดครับ แซ่บดี
อืม
หืม
ใจเย็นเดี๋ยวคู่หูแล้วตกใจ
บ่
อืม แห่นหนักอยู่ที่มึงนึงเนาะ
บ่ หิวนะ
อืม มาต้มน้ำส้มไปเปื่อยเนาะ
อืม
อืม ติดเลยปะ
แซ่บได้เนาะ
เออเหนียวเหนียวดี มันบ่ได้ เหนียวเกินไปนะเนาะ
อืม
คัก
ครับ
อืม ธรรมดาแหละครับพี่น้องเป็นคลิปแรกคลิปแรกของเพิ่นเดี๋ยวต่อๆไปนี่อย่าว่า
แม่นเดี๋ยวต่อไปเหรอ ก็เป็นเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยว
อืมเส้นในพ่อมันเนาะ
อืม
เดี๋ยวต่อๆไป จะได้เห็นบอสตลอด เนาะ
ครับ
เดี๋ยวบอสจะมาสร้างสีสันความบันเทิงให้พี่น้องได้เบิ่ง
หืม
เอาไปหนึ่งกันใส่บักนาวนี่ก็คักดีเนาะ
แม่น จิ้มจิ้มทอดกรอบ
อืมกับอัน
หางหมูกรอบ
ใต้น้ำ
อืม
ขาดบ่ได้ที่แรกคิดอยู่ดิเนาะ
แม่นก็ใจยามแล้ววะ
<laughs> โอ้ยแนวได้สดเป็นได้ปะ
สิกูวะ
อืม อ่ะ สุดท้ายแล้ว จังไดฝากบอสไว้น้ำเนาะ
ครับ
ฝากบอสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เบิ่งแยงบอสน้ำ บอสนี่ จากเป็น เอาง่ายๆก็คือ อยู่วัดเนาะ
แม่นอยู่ไว้
อยู่วัดบ้าน
กับมะม่วง
จำปามง ก็เลย ถามกับพระอาจารย์เพิ่นว่า บอสนี่เฮ็ดหยังอยู่นะ
แม่น
จากเป็นเอาง่ายๆก็คือเด็กอยู่กับพระอาจารย์ ก็เลย นำมาสู่เส้นทางมอบความบันเทิงให้พี่น้อง
แม่น
จากที่เว้าจังไดเนาะต้องขอบคุณไปทางพระอาจารย์นำ
แม่น
พยายามเสี่ยวมาสั่งเสียงหัวเราะสั่งสีสันให้พี่น้องได้เบิ่งในต่อๆไปเนาะบอสเนาะ
ครับ
อ่ะหาหมองสุดยอดเบิ่งนะเอาเสียซิกหัดให้อันบอสนี่ว่าสุดยอดเท่านี้บัดนะ
บ่ จ้องกล้องเนี่ยต้องจ้องกล้องเนี่ย
เออ
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียวลองมึงดูบอส
แจ๋ว
<laughs> อันนี้เกี่ยวบอสสุดยอด
อืม ให้ว่าให้ว่าคือจังซิกว่าลองว่าดู
สุดยอด
เอา
บอกแล้วว่าสุดยอดด้วย
สุดยอด
สุดยอดแบบจะบอกใครเลย
จำไม่ได้ สอนไง
เอาเอาโซ่ไปอีกรอบมึง
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว ได้ปะ
อืม มึงเร็ว
บอก
ให้บอสวางสิซื่อๆก็ได้สุดยอดซื่อๆก็ได้
สุดยอด
สุดยอดอีหลีครับเอาซิก
แล้วรอดีครับ
ซิกหาหมองสุดยอดเบิ่งกันนะ
เอาวะหากัน มันเป็นเอาข้ามผมสุดยอด
นัวดีเนาะ
ครับ
โอ้บอสปรุงแซ่บดีเนาะโอ้ยใคร ปรุงแซ่บ
ครับแล้วซื้อนั่นนะครับ
หืม เอาอย่าง
ซอย
อืม
โอ้สุดยอด
อืมเดี๋ยวจัดให้
อ่ะสุดยอดครับ สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
อ่ะสวัสดีอ่ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับจังได ฝากไว้น้ำครับแบบเข่งๆ